ผมเพื่อจะเล่นเอฟอยู่กับเกม Temple Run นะครับ คนขอชื่อ JB 50 ninja ขอไว้เป็นเกมที่เล่น ผมเล่นตอนอายุ3ขวบนะครับ ตอนนี้ผม12ก็9ปี เนาะก็ไม่ได้เล่นนานมากมาดูกันว่าจะสนุกไหม ใครเคยเล่น
นี่
ใครเคยเล่น ก็มันเป็นเกมเก่าบ้างนะครับ ก็ใครที่เล่นก็มาคอมเมนต์ด้วย เพราะมันเป็นเกมโคตรเก่า ตอนเด็กผมเล่นโคตรชำนาญเลย เปล่ามีเกมเดียว <laughs> ในการที่เราจะหมุนซ้ายหมุนขวาแบบเอียงซ้ายเอียงขวาเหมือนในคลิปเลยนะ ก็คือเราต้องหัน เขาเรียกว่าอะไรเอียงหน้าจอนะ แบบเอียงมือถือ เอียงมือถือ เอียงมือถือ คือถ้าเกิดจะไปทางขวาก็เอียงทางขวานะครับ แต่ถ้าเกิดจะไปทางซ้ายเอียงทางซ้ายนะครับ กดกระโดดก็เอ้ยไม่ใช่กดกระโดด ถ้าเกิดกระโดดก็ ปัดขึ้นนะครับ และถ้าเกิดจะ
สไลด์
สไลด์ก็ ปัดลง อุ้ยมีเพชรด้วยเมื่อกี้ไม่ได้เก็บ มองไม่ทัน เอ้า โอ้ยเนี่ยมาสไลด์ละหูยนินจาอาเล่เลยโอ้โหได้เงินเยอะมาก high score แล้ว ไปกันต่อ โดดอุ้ย เกือบ โอ้ยมันวิ่งไว เมื่อกี้ผมไปเก็บอะไรไม่รู้ครับมันวิ่งไวมาก เกือบมองไม่ทันเลย อ่ะอ้าวอันนี้มันต้องสไลด์ มันอาจจะมีโฆษณานะครับ ซึ่งข้อเสียก็คือโฆษณานะ เพราะฉะนั้นก็จะรีบเล่นและพยายามอย่าตายครับ อันนี้เป็นรอบ2ในรอบ10ปี เพราะฉะนั้นอาจจะเล่นกลางครับ มันเล่นตอน2-3ขวบเลยนะมัน9ปีแล้วผมอายุ12อ่ะ อ๋อโฆษณา สภาพ โอ้ยปิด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  ผมก็จะเล่น พยายามอย่าตายก็แค่นั้นแหละเพราะมันจะมีโฆษณามากวนนะครับ ซึ่งถามว่าทำไมไม่เอาโฆษณาออกมัน76 บาทครับ ซึ่งไม่ซื้อหรอกโอ้โหแพงมากเลยนะ76 บาท เดือนเดียวนะครับวันมันนะครับ76 บาทวันมันนะครับ สัปดาห์หนึ่ง76 บาท แต่ตอนเด็กเคยเล่นไม่มีโฆษณานะครับเกมนี้ไม่ได้ดังมากเลยไม่มี โอเคเปิดเสียงได้ ตุกตูเว้ยเว้ยเว้ยตุกตุกตูเว้ย เว้ยเว้ยเว้ยตุกตุกตูดูเว้ย เว้ยเว้ยเว้ยตุกตุกตูดูเว้ยมาซูเซมีปลามาซูเซมีแปลนะมาแปลนะ เว้ยเว้ยเว้ยตุกตูตูเว้ยเว้ยมาสแลบ ปุ๊บกระโดดอุ้ยโคตรโหดโหดจัด อุ้ยโคตรโหด ปุ๊บมันกระโดดไปทางขวา บอกแล้วช่องอาทิตย์ Play นะเป็นช่องแห่งการโคตรโหด เอ้า ฮะ คืออะไรอ่ะเมื่อกี้มันไปเลยเหรอผมนึกว่ามันจะเลี้ยวให้นะแสดงว่าก่อนหน้านะผมเอียงดิไม่ก็ปัด sorry oh no โฆษณาอีกแล้ว ไม่รู้ sorry อุ้ยได้มา4เพชรนะครับ4เพชรก็คือมันจะตายเกิดได้4ครั้ง ก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับโอเคไม่มีโฆษณาดีเลย จะได้หลีกเลี่ยงการเจอโฆษณานะเพราะฉะนั้นก็ เกมนี้มันได้แต้มง่ายมากเลยครับตอนนี้ก็แบบเป็นพันละ 3,000 ละ ผมถนัดขวานะผมก็เลยไปทางขวานะครับ มันเหมือนซับเวย์เลยครับแต่ว่ามันเป็นแบบอยู่ในป่าเนาะ เกมนี้ก็เกิดก่อนผมอีกนะเกมนี้ มาก่อนผมอีก ก็เป็น10 ปีอยู่เกมนะ พอซับเวย์ก็เป็น10แล้วนะเพราะซับเวย์เป็นคนที่ก๊อปเกมเนี้ย ไม่ได้ก๊อปดิ แรงบันดาลใจดีกว่าครับก๊อปมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอ้ยเลี้ยวเยอะไปไหน แบบบูซูซูโกบรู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  อุ้ยเกือบตาย วู้เอาไป high score เฉย อุ้ยโหนลิงบาบูนครับ โหดจัด อ๋อ ใช่ ต้องปัดน้ำต้องปัด เอ้า bro เอียงก็ได้มั้ง อ๋อเอียงก็พอครับ เอาเมื่อกี้ยังเอียงได้อยู่เลยโอ้ย ที่ผมยอมเสียเพชรพ่อมันจะได้แบบไม่มีโฆษณาครับ แต่แล้วต้องปัด เก็บไป โอ้ย สะดุดครับสะดุดเราสะดุด มาดิว้าวเฮ้ยมันทะลุมันโหดมันโปมันเล่นโป มาดิฮ่าฮ่าเฮ้เฮ้เฮ้ฮ่า ปุ๊บ โกโก้ รู้สึกว่า skill ตอนเด็กผมนี่นำมาใช้แล้วตอนนี้ skill ตอนเด็ก อุ้ยอะไรเมื่อกี้เห็นอะไรแบบ ไกราซึเกดืออุ้ย วู้มังกี้ วับ ฟุบ ฟุบ เราพยายามอย่าตาลายนะครับอย่าตาลาย เพราะมันมีโอกาสที่แบบหมุนเยอะแล้วมันอาจจะตาลายอุปสรรคอยู่ข้างหน้าได้นะครับ เป็น trick ของ อาร์ที Play ฟึบกระโดดฟึบ ฟู ฟึบ เอออย่างนั้นแหละสวยดีมากดีมากอาทิตย์ Play ดีมากเล่นอย่างนั้นแหละฟุบ เอ้ยเริ่มชำนาญเริ่มชำนาญละ ฟุบเอ๋เว่วูอ้าวเอาลืม ชีวิต ก็เพราะว่าเป็นได้แม่ไปก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ติดตามช่องรีวิวด้วยครับโอเค bye goodbye goodbye.